ลูกวัวน้อยน่ารัก
ชอบร้องมอมอมอ
มีขันปุยปีน่ารัก
สีขาวนวล
วิ่งเล่นในทุ่งกว้าง
ร้องร้อง
ลูกวัวน้อยน่ารัก
ร้องร้องร้องมองมอง ลูกสิงโตน้อยน่ารักจริง เสียงร้องดังก้องป่าใหญ่ มันวิ่งเล่นอยู่ในป่า ลูกสิงโตน้อยน่ารักจริง ซิมบา ซิมบา ลูกสิงโต วิ่งเล่นในป่า สนุกจริง ซิมบา ซิมบา ลูกสิงโตน่ารักจริงจริงลูกสิงโต สิงโต สิงโต
แมงมุมลายแมงมุมลายตัวนั้น ชักใยอยู่บนหลังคา
ฝนตกลงมา ฝนตกลงมา แมงมุมลายตัวนั้นตกลงมา
ชักใยปีนขึ้นไปใหม่
ชักใยเป็นวงกลมกลม สวยงาม แมงมุมลาย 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 ลูกหมาน้อย น่ารัก มันร้อง บอกบอกบอก ลูกหมาน้อยวิ่งเล่นอยู่สนามหญ้าส่ายหางไปมา ร้องบอกบอกบอก ลูกหมาน้อยน่ารัก ชอบร้องบอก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  ลูกหมาน้อย น่ารัก มันร้อง บอกบอกบอก ลูกหมาน้อยวิ่งเล่นอยู่สนามหญ้าส่ายหางไปมา ร้องบอกบอกบอก ลูกหมาน้อยน่ารัก ชอบร้องบอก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  เมียวเมียวเมียว ลูกแมวน้อยน่ารักร้องเมียวเมียว ลูกแมวน้อยชอบอ่อนมาเล่นด้วยกันมันวิ่งเล่นอยู่รอบรอบร้องเมียวเมียวมาเล่นด้วยกันเมียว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  เมียวเมียวเมียว ลูกแมวน้อยน่ารัก ร้องเมียวเมียว ลูกแมวน้อยชอบอ้อนมาเล่นด้วยกัน มันวิ่งเล่นอยู่รอบรอบร้องเมียวเมียวมาเล่นด้วยกัน เมียวเมียว เมียว ลูกลิงน้อยน่ารัก จอมสนร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก วิ่งเล่นในสวนสนุกมีความสุขเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลูกลิงน้อยน่ารักชอบกินกล้วยและผลไม้ร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ลิงน้อยน่ารัก จอมสนชอบร้อง เจี๊ยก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  ให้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  ลูกแมวน้อยน่ารัก ร้องเมียวเมียว ลูกแมวน้อยชอบอ้อนมาเล่นด้วยกัน มันวิ่งเล่นอยู่รอบรอบร้องเมียวเมียว มาเล่นด้วยกันเมียวเมียวเมียวเฮ้ยเฮ้ยเย้เย้ เมียวเมียว ลูกวัวน้อยน่ารัก ชอบร้องมอมอมอ มีคันปุยไผ่น่ารักฮักฮักสีขาวนวล วิ่งเล่นในทุ่งกว้าง ร้องมอมอมอ ลูกวัวน้อยน่ารักร้องร้องมอมอมอ มอมอ ลูกไก่ มันร้อง จิบ จิบ ลูกไก่ เดินตามแม่ไก่ไปหาของกิน จิบกินข้าว จิบกินน้ำ ลูกไก่น่ารักร้อง จิบ จิบ จิบทุกวัน จิบ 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 ลูกลิงน้อยน่ารักจอมซนร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกวิ่งเล่นในสวนสนุกมีความสุขเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลูกลิงน้อยน่ารัก ชอบกินกล้วยและผลไม้ ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลิงน้อยน่ารักจอมซนชอบร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ลูกไก่ มันร้อง จิบ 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 ลูกไก่ เดินตามแม่ไก่ ไปหาของกิน จิบกินข้าวจิกกินน้ำ ลูกไก่น่ารัก ร้องจิบ จิบ จิบ ทุกวัน จิบ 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 ลูกหมูน้อยน่ารักมันร้องอูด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  ลูกหมูวิ่งเล่นในสวนสนุกจริงๆ ลูกหมูน้อยน่ารักมันร้องอูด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  ลูกหมูชอบเล่นกับเพื่อนเพื่อนทุกวัน อูดอูดอูด อูดอูดอูด
ลูกกบร้องอบปอบ อยู่ในน้ำว่ายน้ำไปมา สนุกจริงเลย อบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำสนุกจริงเลย อบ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  ลูกกบร้องอบปอบ อยู่ในน้ำว่ายน้ำไปมา สนุกจริงเลย อบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำสนุกจริงเลย อบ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 
ลูกกบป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 บอยู่ในน้ำ ว่ายน้ำไปมาสนุกจริงเลยอบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำอยู่ในน้ำอบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำสนุกจริงเลยอบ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  ลูกกบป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 บอยู่ในน้ำ ว่ายน้ำไปมาสนุกจริงเลยอบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำอยู่ในน้ำอบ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 เสียงร้องดังลั่น ลูกกบเต้นรำสนุกจริงเลยอบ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 
ช้าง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 น้อยน่ารัก มีงวงยาวใหญ่ ชอบเดินเล่นในป่าสนุกสนานใจ ช้างน้อยมีหูใหญ่และมีงาสวยงามน่ารัก ช้างน้อยน่ารัก เรารักช้างน้อย
ช่าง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 
ช้าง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 
ช่าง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  ลูกหมูน้อยน่ารักมันร้องอูด อูด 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 ลูกหมูวิ่งเล่นในสวนสนุกจริงๆ ลูกหมูน้อยน่ารักมันร้องอูด อูด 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 ลูกหมูชอบเล่นกับเพื่อนเพื่อนทุกวัน อูดอูดอูด อูดอูดอูด
เป็ดน้อยกาบกาบลอยน้ำในคลอง ร้องกาบกาบเสียงดังฟังสนุก เป็ดน้อยว่ายน้ำเล่นน้ำทุกวัน กาบกาบร้องเพลงกับเพื่อนเพื่อนกัน กาบกาบราปาปาราราราปาปาราราราปาปารารารา ราปาปาราราราปาปาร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 าปาปาราราราปาปาราราราปาปารารารา ราปาปาราราราปาปาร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 าบา เป็ดน้อยกาบกาบลอยน้ำในคลอง ร้องกาบกาบเสียงดังฟังสนุก เป็ดน้อยว่ายน้ำเล่นน้ำทุกวัน กาบกาบร้องเพลงกับเพื่อนเพื่อนกัน กาบกาบราปาปาราราราปาปาราราราปาปารารารา ราปาปาราราราปาปาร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 าปาปาราราราปาปาราราราปาปารารารา ราปาปาราราราปาปาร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 าบา